เอาละครับ สวัสดีทุกท่านด้วยอยู่กับผมมอนซ่าก็อยู่ในเกม Rivals of Aether อ่านถูกปะเนี่ยผมมักจะ ระแวงเรื่องการอ่าน งั้นมาเริ่มกันเลย <coughs> วันนี้จะมารีวิวตัวไหนดี อืม อืม เอานี่แล้วกัน คาคาอะไรวะ คาโยโกะ คาโยโกะใช่ไหม ก็มาจากเกมไหนสักเกมหนึ่งนี่แหละ แต่ผมก็จำได้อยู่ งั้นมาดู skin กันเลย โอ้ อืม มามามิ อันนี้อะไรวะ โนเซ่ใช่ไหมโนอิเซ่ใช่ปะวะ นิกิ อืม อิซาโกะ ก็ อันนี้อะไรวะ อาเซเดะ มิซูซุ โอ้ ไม่รู้ว่าจะอ่านชื่อยังไงวะ เอาละ วันนี้ ผมจะไม่ เอ่อ ไม่เอาด่านนี้ละกัน ไม่อะ อันนี้ไม่เอา เอาอันนี้ดีไหมวะ อันนี้แบบนีออน รถไฟ รถไฟนีออน เอาเป็นรถไฟ รถไฟแล้วกัน เหมือนรถไฟเหาะได้ยังไงเนี่ยล่ะ เพื่อ อ๋อ อันนี้ปลาบอล อันนี้ได้สาม แล้วถ้าเป็นบอลลูกใหญ่ เท่าไหร่วะ อ๋อ ได้หก หก เพื่อ กด X อ๋อ กดตัว X เพื่อปาบอล กด X ปาบอล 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 กด X ปาบอล กดตัว B มันคืออะไรวะ แดบ แดบ แดบค้าง <laughs> แต่เราชนไปปั๊บมันก็จะตายเหมือนกัน ชนปั๊บมีตายด้วย เฮ้อแดบ ได้ยี่สิบ แล้วถ้าเป็นปุ่ม A ปุ่ม A มันคืออะไรวะ ปุ่ม A โจมตี แรงอยู่นะ ปุ่ม Y ก็กระโดด งั้นมันเริ่มจากตัว กดบล็อกก็เป็น ปึ๊บปึ๊บ ก็เป็นเอามือเอ่ม ปึ๊บ อันนี้อะไร อันนี้ หมุนตัวปึ๊บ งั้นมาเริ่มจากพวกลูกศรนี่กันเลย กดลงกับตัว X จะเป็นอะไรวะ กดค้างได้ไหมวะ ไม่ได้ อืม ลงกับตัว X สิบหกเหรอ เยอะอยู่นะ คืออันนี้มีปัญหาเรื่องการโดดไปถึง มันเหยียบตรงนี้ได้ไหมวะ ใครก็ได้ช่วยให้เหยียบตรงนี้ที อืม โอเค จากนั้นก็กดลงกับตัว A คืออะไรวะ คือเหยียบ เหยียบ ลงกับตัว B spin kick โดนเอง เฮ้อ spin kick คือผมชอบท่านี้มากเลย แล้วถ้าลงกด Y ล่ะ มันก็ไม่มีอะไร งั้นมาเริ่มจาก การวิ่งแล้วกัน วิ่งกด X กลับ แต่ก็มีปัญหาเรื่องการโดน วิ่งใส่แล้วก็ มันก็แรงอยู่ กดไปกับตัว A ก็เป็นการล้ม ล้ม เออ ไปกับตัว B ล่ะ เอ้า มันก็แดบเหมือนกันนี่ อืม อันนี้ Y กับ A มันคืออะไรไม่รู้อะ แล้วถ้ากดไปแมป ตีบอลเล่ ไปกับ A ได้สิบสอง มันก็แรงอยู่อีกแบบหนึ่ง Y กับ X ก็เป็นปาบอลเหมือนกัน แล้วถ้า Y อืม อ๋อ Y กับ B สงสัยผมกดผิด ผม Y กับ B อันนี้กดลง Y และ A อืม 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 มีท่าไหนอีกไหมวะ อ๋อ นี่ไง ขึ้นกับ A อืม กดขึ้นแล้วก็ตัว A ได้ห้าเหรอ ได้ห้า ทำไมมีแต่ตัวแรงๆวะ ขึ้นแล้วก็กด B อืม บอลเล่ใช่ไหม ตีบอลเล่ แล้วทำไมซ้ำแบบ อืม อันนี้ขึ้น Y และก็ B ท่าก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรวะ อืม อืม อันนี้ขึ้นกับ X เหมือนกับทำให้ตัวลอยขึ้นยังไงเนี่ยเหรอ เออ วิธีขึ้นแล้วละ เจอวิธีขึ้น อืม และก็ skill ก็จะมีแค่เนี้ย และส่วนเรื่องท่าเต้นก็ เอ้ย เดี๋ยวนะ กดปุ่มใหม่ กดค้างก็ไม่มีอะไร เอาล่ะ ทีนี้มาเริ่มสู้แบบจริงๆเลยดีกว่า อ่า ผมขอปรับเลเวลมันนิดๆหน่อยๆแล้วกัน ผม ผมกลัวแพ้ รถไฟขนาดนี้ก็ไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็ตายแบบฟรีๆ อืม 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 โดส วาดีมาสู้ตรงนี้เลย มันขึ้นได้ไหมวะ ขึ้นไม่ได้ก็บ้าแล้วล่ะ นี่ เออ เออ นี่ เหมือนมันรู้อ่ะ นี่กลางอากาศ นี่ เอาไป อืม อืม เฮ้อ โอ้มันเป็นสปินคิกด้วยเหรอ ไปไกลๆ อ้าว <laughs> มันกลับหลังแฮะ อ่า เอาล่ะคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วย คลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บาย